บานออกไปเลยลูก <coughs> ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไปเลยบานออกเลยลูกนะดอกบัวบานทิ้งบานบานทิ้ง
Nở ra đi chúng con.
บาน
Lấy hoa sen nở bỏ nở bỏ nở.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไปสิออกไป
Bỏ cái bỏ cả cái không bỏ ra đi, ra đi.
ออกจากตัวทิ้งไม่ทิ้งนั่นแหละลูก
Ra từ cái bỏ không bỏ đấy ra.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy ra đi.
ไม่เอาก็ออกจากตัวไม่เอาเ อ ง
Không lấy thì ra từ chính cái ra.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปส
Không lấy cả lấy cả không lấy ra đi.
ิ ออกจากเอาออกจากไม่เอา
Ra từ lấy ra từ không lấy.
เรียกว่าบานทิ้งบานหมดตัวหมดบาน
Không xen nửa bỏ nửa hết nửa hết nửa.
ทิ้งตัวทิ้งออกไปส
Bỏ chính cái bỏ ra đi.
ิ ทิ้งตัวทิ้งออกไปสิ
Bỏ chính cái bỏ ra đi.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองออกไปสิ
Lấy chính cái không lấy ra đi.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
หมดคลายหมดไม่คลาย
Hết giải tỏa, không giải.
อย่าแค่นี้แค่นั้นลูกออกไปเลย
Thế này hạn chế
ไม่มีขอบเขตออกไป
không có giới hạn,
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณออกไป
vô tận vô biên ra đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละลูก
Không lấy thì cái không lấy,
จากทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนี่แหละ
bỏ chính cái bỏ và cái không bỏ đấy.
จากไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอานี่แหละลูก
Không lấy cả cái lấy
ก็ไม่มีขอบเขตออกไปส
không có giới hạn đi,
ิ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไปสิ
vô tận vô biên đi.
ทิ้งตัวทิ้งเองออกไปสิ
Bỏ chính cái bỏ ra đi.
สละแม้กระทั่งตัวสละเองออกไป
Xả ly ngay cả chính cái xả ly ra đi.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy chính cái không lấy.
ออกจากตัวออกเองลูก
Cái ra.
ดอกบัวบานทิ้งบาน
Bông hoa sen nở bỏ nở.
บานทิ้งบานลูกบานทิ้งบาน
Thì nở con nở bỏ nở.
ทิ้งตัวทิ้งเองตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งเองสิลูกตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ chính cái bỏ. Bỏ cái bỏ bỏ chính cái bỏ.
ตัวทิ้งทิ้งตัวทิ้งเองลูก
Cái bỏ bỏ chính cái bỏ.
ตัวสละสละตัวสละเอ ง
Xả đi xả đi chính cái xả đi.
ตัวสละสละตัวสละเอ ง
Xả đi xả đi chính cái xả đi.
ตัวไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูกนะ
Cái không lấy không lấy chính cái.
คลายทิ้งคลายบานทิ้งบาน
Tỏa bỏ giải tỏa nở bỏ.
หมดตัวหมดบาน หมดติดหมดหลุดไปเอง หมดติดหมดหลุดไปเอง ทิ้งตัวทิ้งเองทุกอย่างลูก
Bỏ chính cái bỏ con bỏ chính con.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ทุก อย่าง
Không lấy chính cái không lấy
หมดตัว หมดบาน
bỏ thứ. Nở bỏ nở.
หมดคลายหมดไม่คลาย
Hết giải tỏa hết không giải tỏa.
คลายทิ้งตัวคลายเองคลายทิ้ง คลาย
Giải tỏa bỏ chính cái giải tỏa, giải tỏa bỏ giải tỏa.
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่าง
Đồng đời lưng con bỏ thứ.
ทิ้งตัวทิ้งเองที่ทุกอย่างพร้อมกัน
Bỏ bỏ thứ.
ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นลูกพร้อมกันทุกอย่าง
Không lấy thì không lấy chính cái không lấy đấy con, đồng thời với mọi thứ.
สละตัวสละเอ ง
Xả đi chính cái xả đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Nhưng mà nó không có giới,
สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณ
nhưng mà nó vô tận vô biên.
ไม่ใช่มัวแต่แค่นี้แค่นั้นหรือว่าแค่อะไรลูก
Giới hạn này, giới hạn kia.
ไม่มัวแต่แค่กายแค่จิตไม่มัวแต่แค่สรรพสิ่ง
Giới hạn thân, giới hạn
ไม่มัวแต่แค่รู้ไม่รู้ไม่มัวแต่แค่เห็นไม่เห็น
giới hạn biết không
ไม่มัวแต่แค่นอกแค่ในไม่มัวแต่แค่ในแค่
phải thêm giới hạn
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
có giới hạn.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จากสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Từ xả ly cả cái xả ly cả cái.
ละมันทั้งตัวละตัวไม่ละลูก
Từ bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ không.
ออกจากตัวออกเองด
Ra
ี
chính cái ra.
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง นี่
Không lấy chính cái không lấy.
ออกจากตัวออกเองนี่
Ra từ chính cái ra.
ยิ่งกว่าสบายยิ่งกว่าไม่สบาย
Hơn cả thoải mái sự không.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานอกเหนือสบายนอกเหนือไม่สบาย
Lấy sự ngoài thoải mái, sự ngoài không thoải mái.
อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่ใช่อะไรในสบายไม่ใช่อะไรในไม่สบาย หมดตัวสบายหมดตัวไม่สบาย มีตัวในสบายมีตัวในไม่สบายมันก็ไม่สบาย พอไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละก็เรียบร้อยไปเอง หมดตัวตัดหมดตัวไม่ตัดไปเอง ออกสิ ออกจากตัวออกไปนั่นแหละลูกไม่มีขอบเขต
Ra đi, ra đi chính cái ra
ไปส
出
ิ
来，
ra đi.
ไม่มีขอบเขตเลยสิ
Không có giới hạn đi.
เปิดให้เต็มที่ลูกเปิดให้เต็มที่เลยเออ
Mở ra tuyệt đối, mở tuyệt đối.
มันเลยแค่นั้นแค่นี้ไป ยิ่ง กว่าไม่ไม่ไม่ไปลูก
Không có giới hạn này đi. Vượt ngoài không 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 đi con.
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปสิ ยิ่งกว่าไม่ไม่
Vượt ngoài lấy không lấy đi.
ไม่ไปสิ
Vượt ngoài không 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 đi.
ไม่มีขอบเขตสิ
Không có giới hạn đi.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละลูกมันถึงได้ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอา
Từ không lấy cả lấy cả không lấy, như thế thì là vượt ngoài lấy không lấy.
ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอาก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Vượt ngoài lấy không lấy tức là không lấy cả lấy cả không lấy.
ยิ่ง กว่าไม่ไม่ไม่ก็คือไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละทุกอย่างทุกอย่าง
Vượt ngoài không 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 tức là
ทุกอย่างซะด้วย
không cả không cả không không, mọi thứ nữa,
ทุก อย่างซะด้วย
mọi thứ nữa.
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง เออมหาดำริหน่อยมหา
Mọi thứ con, mọi thứ,
กรุณามหาดำริ
đại niệm, đại từ bi, đại niệm.
มันคอยจะทีละอย่างสอง อย่าง นะ
Nó cứ cố từng thứ một,
เข้าตอกซอกซอยอยู่เรื่อยก็ ทุกอย่างที่
nó cứ đi vào ngõ ngách cứ
เปิดเต็มที่หน่อย
mọi thứ như thế thì mở ra tuyệt đối.
แล้วก็พร้อมกันไปเลยนั่นแหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันไปเลย
Và rồi đồng thời luôn, không lấy cả lấy cả không lấy, đồng thời luôn,
คลายช่วยหลุดช่วยกันไปเลยลูก
giải tỏa giúp giải thoát giúp nhau luôn,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยนะ
không cả không cả không không cùng nhau luôn,
ตัดและตัดช่วยไปด้วยกันเลย
cắt và cắt giúp đồng thời luôn.
อะไรๆก็ไหม้ไปเลยสิ
Thế thì cái gì thì cũng hãy không ngay luôn,
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลยลูก
không cả không cả không không ngay luôn,
มันก็หมดทั้งไหม้หมดทั้งไม่ไหม้นั่นแหละ
nó sẽ hết cả không cả không không.
มันจะได้ตัดเป็น ตัด และตัดช่วยเป็น
Như thế thì cắt được, cắt và cắt giúp được.
อะไรๆก็ไม่เหมือนกันหมดไม่ มันทั้งไม่
Cái gì cái gì thì cũng không giống nhau hết.
ทั้งไม่ไม่เหมือน กันหมดเลย
Không cả không cả không không giống nhau hết luôn.
เรียก ว่า ตัดและตัดช่วยเป็นจบ และจบช่วยเป็น
Gọi là cắt và cắt giúp được, kết thúc và kết thúc giúp được.
ทั้งจบและจบช่วย
Cả kết thúc và kết thúc giúp,
ทั้ง จบและจบช่วย เป็น
cả kết thúc và kết thúc giúp được.
อะไรๆก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยส
Cái gì cái gì thì cũng không lấy, cả lấy cả không lấy luôn đi.
ิ หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอา
Hết cái lấy, hết cái không lấy.
หมดตัวคอยติดหมดตัวคอยหลุดนี่
Hết cái cố dính, hết cái cố thoát đi.
อะไรๆก็ไม่ไปเลยสิ
Cái gì cái gì thì cũng không luôn đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยลูก
Không cả không cả không không luôn.
มันจะได้ไม่มัวแต่สเปสปะ
Như thế thì không cả lẻ loi, linh ta linh tinh,
เคว้งคว้าง เสาะแสวงแกว่งตัณหาอะไร
chơi vơi, tìm kiếm cái gì?
ตัณหาเสาะแสวงแกว่ง หาอยู่นี่แหละ
Tham ái tìm kiếm,
ก็ ไม่สิไม่มัน
không lùng.
ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Hãy không luôn đi. Không cả không cả không không.
หมดตัวหลงนอกหมดตัวหลงใน
Hết cái ảo tưởng trong, hết cái ảo tưởng ngoài.
อย่ามัวแต่ทีละอย่างสอง อย่างก็ทุก
Đừng mải mê từng thứ một, hãy mọi thứ đi.
อย่างสิดำริ มหาดำริ ทุกอย่างทุก
Đại niệm,
อย่างดำริ
mọi thứ,
บ่อยๆมหาดำริลูกมันจะ
mọi thứ hãy tác ý liên tục.
ได้พรึบเดียวเลยจิตมันก็บานออก
Đại niệm ra, như thế thì nhanh chóng,
พรึบเดียวแหละ
tâm nở ra lập tức luôn.
เวลามันคลายทิ้งคลายก็พ
Khi mà giải tỏa và giải tỏa thì nó cũng nhanh,
รึบเดียวเลย พร้อมกันเลยทุกอย่าง
đồng thời mọi thứ.
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วย ไงพร้อมกัน
Giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
ไป อะไรๆก็ไหม้ไปด้วย กันเลยไหม้
Cái gì cái gì thì cũng bị không cùng nhau luôn.
มันทั้งไหม้ ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่น แหละ ไปด้วยกันนั่นแหละลูก
Không cả không cả không không đi cùng nhau.
ทั้งตรัสรู้และ ตรัสรู้ช่วย
Cả giác ngộ và giác ngộ giúp đi cùng nhau.
ไปด้วยกันนั่นแหละ ทั้งตัดและตัด ช่วยไปด้วย
Cả cắt và cắt giúp đi cùng nhau.
กันนั่นแหละลูก จะมาอยู่แค่ บัวตูมบัวบานยังไงบาน ทิ้งบาน
Sao mà cứ mãi nở bông hoa không nụ?
มันต้อง ออกไปสิ
Nở bỏ nở đi.
ทิ้งตัวทิ้งออกไป
Bỏ cái bỏ ra.
สละตัวสละออกไปส
Xả ly cái xả ly thoát ra đi.
ิ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองออก ไปสิ
Không lấy ngay cả chính cái không lấy thoát ra đi.
จะมาบานค้างบานอยู่ไงตูมค้าง ตูมอยู่ไงเล่า
Làm sao mà vẫn còn nụ mắc kẹt ở nụ, nở mắc kẹt ở nở.
บานทิ้งบาน บานหมดภาระในบาน
Nở bỏ nở, nở hết gánh nặng từ nở.
บานหมดจากความบานเองบานทิ้งบานทิ้งตัว
Nở hết từ chính sự nở, nở bỏ nở, bỏ chính cái bỏ ra đi.
ทิ้งเองออกไป สิ สละตัวสละเองออกไป
Xả ly chính cái xả ly ra.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองออกไปสิ
Không lấy chính cái không lấy ra đi.
หมดเอาหมดไม่เอา
Hết lấy hết không lấy.
หมดสละหมดไม่สละ
Hết xả ly hết không xả ly.
ให้หมดภาระในตัวคอยละไม่ละเลยหมด ภาระในตัวคอย
Hết gánh nặng trong cái cố từ bỏ cố không từ bỏ đi.
ละไม่ ละ
Hết gánh nặng trong cái cố từ bỏ cố không từ bỏ.
ไม่เกี่ยวกับละไม่ละ สิ
Không liên quan với từ bỏ không từ bỏ.
ไม่ใช่อะไรในละไม่ใช่อะไรในไม่ ละสิ
Không phải cái gì trong từ bỏ, cái gì trong không từ bỏ.
มันหมดภาระในตัวคอยละไม่ละนั่นน่ะ
Như thế thì hết gánh nặng trong cái từ bỏ, không cái không từ bỏ.
หมดไหมหมดไม่ไหมไปส
Hết không, hết không không luôn đi.
ิ ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่นะไม่ ไหม ไปสิ
Không cũng không phải cái gì trong không, trong không không luôn đi.
แล้วมันจะไหม จริง
Như thế thì là không thật sự.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ ไหมไปสิ
Không không phải cái gì trong không, trong không không luôn đi.
แล้วมันจะไหมจริ
Như thế thì là không thật sự.
ง ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอ
Không mà không phải ngay cả chính không.
ง ไม่ที่มันไม่เหลือแม้กระทั่งไม่เอ ง
Không mà không dư sót ngay cả chính không.
ไม่ที่มันไม่มีแม้กระทั่งไม่เอง
Không mà không có ngay cả chính không.
หมดไม่หมดไม่ไม่สิ
Hết không, hết không không đi.
หมดเอาหมดไม่เอาสิ
Hết lấy, hết không lấy đi.
หมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมดส
Hết cả cái hết, hết cả cái không hết đi.
ิ ไม่เอาก็หมดตัวไม่เอาเองส
Không lấy thì hết chính cái không lấy đi.
ิ หมดเอาหมดไม่เอา
Hết lấy, hết không lấy.
หมดทั้งไม่หมดทั้งไม่ไม่ลูก
Hết cả không, hết cả không không thôi.
นั่นแหละหมดเอาหมดไม่เอาส
Hết lấy, hết không lấy đi.
ิ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ล่ะลูก
Hết không cả không cả không không đi con.
หมดไม่หมดไม่ไม่สิ
Hết không, hết không không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
หมดไหมหมดไม่ไหมสิ
Hết không, hết không không đi, mọi thứ rồi.
ทุกอย่างโลก ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
หมดตัวไหมหมดตัวไม่ไหมสิ
Hết cái không, hết cái không không đi.
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
แล้วก็พร้อมไปเลยลูกตัด ทะลุช่วย
Và rồi đồng thời luôn con.
พร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng
ตัดและตัดช่วยพร้อมกัน จบและจบช่วยพร้อมกัน
cắt và cắt giúp đồng.
ยุติและยุติช่วยพร้อมกัน
Dừng và dừng giúp đồng thời.
พร้อมกัน
Đồng thời.
อย่าทิ้งอะไรไว้ข้างหลังลูกทิ้งตัวทิ้งเอง
Đừng bỏ cái gì lại ở phía sau con.
ไปด้วยกัน
Bỏ chính cái bỏ đồng thời.
หมดทั้งตัวทิ้งหมดทั้งตัว ไม่ทิ้ง
Hết cả cái bỏ, hết cả cái không bỏ.
หมดตัวทิ้งหมดตัวไม่ทิ้ง นี่
Hết cái bỏ, hết cái không bỏ.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ cả cái bỏ, cả cái không bỏ.
หมดทั้งตัวไหมตัวไม่ไหมลูกไหมมัน
Hết cả cái không, hết cả cái không không con.
ทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัวไม่เอา
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
หมดทั้งตัวเอาหมดทั้งตัว ไม่ เอา
Hết cả cái lấy, hết cả cái không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy, cả lấy, cả không lấy.
หมดทั้งตัวไม่หมดทั้งตัวไม่ไม่
Hết cả cái không, hết cả cái không không.
ไม่ มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูก
Không cả không, cả không không.
แล้วมันจะเลิกเป็นตัณหาในการสาะแสวงแกว่ง หาไขว่
Và rồi nó sẽ tự hết tham ái trong sự đi tìm kiếm săn lùng.
คว้าอะไรไปเอง เลิกเป็นตัณหาในการสาะแสวงแกว่งหาไขว่คว้าอะไรไปเอง
Nó sẽ tự hết tham ái trong sự đi, trong sự làm tham ái đi tìm kiếm săn lùng.
เลิกเป็นตัณหาในวาสนาไปเองเลิกเป็นตัณหาในบารมีไปเอง เลิก เป็นตัณหาในบุญ
Nó sẽ tự hết
ไป เอง
tham ái trong công đức, trong phước báu, trong ba la mật.
เลิก เป็นตัณหา
Hết là tham ái
ในทุกสิ่งทุกอย่างไป ซะเอง
trong mọi thứ cho tự động.
เลิกเป็นตัณหาในธรรมไปเองเลิกเป็น ตัณหาในบุญวาสนาบารมีไปเอง
Tự hết là tham ái trong pháp, tự hết là tham ái trong ba la mật.
เลิกเป็น ตัณหาในมรรคผลนิพพานไปซะเอง
Nó sẽ tự hết tham ái trong đạo quả niết bàn.
หมดเอาหมดไม่เอาสิ
Hết lấy, hết không lấy đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เหลือมันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาส
Không dư sót ngay cả cái lấy cả cái không lấy đi.
ิ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาสิ
Hết cái lấy, hết cái không lấy đi.
หมดตัวไม่หมดตัวไม่ไม่สิ
Hết cái không, hết cái không không đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่ไม่เหลือตัวไม่เอง
Không không dư sót cái không.
ไม่ไม่ก็ไม่เหลือตัวไม่ไม่เอง
Không không cũng không dư sót cái không không.
หมดทั้งไม่หมดทั้งไม่ไม่
Hết cả không, hết cả không không.